สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิมาอยู่บรรยากาศ ท้องทุ่งนาเนาะเถียงน้อยเนาะ อาจสิมาสอนโซโล่เนาะวิธีการเล่นเลียนแบบเขาแหน่เนาะใน TikTok คือว่า YouTube Facebook อิหยังต่างๆนะครับ การบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ บ่ยากดอกพี่น้องเอ้ย อยู่ใต้ฟ้าแต่บ่ได้ย้านฝน ผู้ลางคน ย้านเสียใจว่าไป